จ้าเอละแม่ ฮ่าฮ่าห้ามไม่ได้หรอกอ่ะ จ้าเอตัวเองมาอีกแล้วครับท่าน ฮ่าฮ่าห้ามไม่ได้หรอกอ่ะ จ้าเอละแม่ไอสัตว์ไอชาติหมาตายโหงไอชิบหายตายโหงไอชาติหมาไอเหี้ยมึงบรรลุควยอะไรไอสัตว์ไอเหี้ย กูไม่ได้สอนเหี้ยอะไรไอสัตว์ไอเหี้ย มึงอย่าเชื่อคำพูดกู มึงรู้ไหมไม่ใช่กูอ่านใครไม่ออกนะ มากมึงจะอยู่แบบต้นตีนอย่างนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยถ้ามึงคิดว่ามึงบรรลุธรรมจริงๆรู้ไหมการบรรลุธรรมจบกิจเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากอ่ะมันไม่ปรารถนาลาภสักการะหรอกไอ้เหี้ย ว่าแต่มึงไอ้เหี้ยบรรลุธรรมแล้วทำเหี้ยอะไรกันอยู่อ่ะอ่ะ ทำเหี้ยอะไรกันอยู่อ่ะอ่ะ ขอโทษไอ้เหี้ย ถ้ากูบอกตกนรกชิบหายหมดอ่ะมึงรู้ไหมไอ้สัตว์ กูอ่านออกทุกคนน่ะไอ้เหี้ยกูอยู่อย่างนี้ทำไมกูจะไม่รู้แต่กูจะไม่รู้แต่กูไม่อยากสนใจเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวมึงจะรู้มึงไปเองว่าบรรลุหีควยอะไรกันอ่ะ ความคิดมันพาไป ไม่ได้ ไม่ได้หรอก รักโลภโกรธหลง จบกิจไปอรหันต์เหมือนว่ามันตายไปแล้วนะไอ้เหี้ย ฮะ ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครเป็นเจ้าของไอ้เหี้ย ฮะ สวยมากชอบดิอ้าวไอ้เหี้ย ฮะ ความคิดมันพาไปไอ้เหี้ยฮะ อ้าวมึงเห็นหอหีบหอหามึงไปหีนี่แหละมึงคิดต่อไปตามสมมติมึงรู้ไหม มึงคิดต่อไปตามสมมติ ไอ้หอสระอีเนี่ย หีมันก็ไม่รู้ว่าหีเนี่ยเราสื่อถึงอะไรแต่เราถูกสอนมาหีก็คือตัวเมีย ควยคือตัวผู้หีก็ต้องมีแบบนี้ก่อน มีแบบ ใหญ่ หีใหญ่มึงกล้าไหมไอ้เหี้ยมึงบอกว่ากูไม่ได้สอนมึงเพราะมึงเลียนแบบคำพูดกู แล้วมึงไม่ได้สอนมึงแล้วมึงมาฟังกูทำพ่อทำเหี้ยอีดอกทองไอ้สัตว์ ขอโทษไอ้เหี้ย ขอโทษไอ้เหี้ย ฮะอย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะ มันดีไหม มันดีไหมไอ้สัตว์จ้าเอละแม่ ฮ่าฮ่าห้ามไม่ได้หรอกอ่ะ จ้าเอตัวเองมาอีกแล้วครับท่าน ฮ่าฮ่าห้ามไม่ได้หรอกอ่ะ จ้าเอละแม่ไอ้สัตว์ไอ้กูเคยฟังหมอเขาเราอะ ชีวิตบนเตียงเนี่ยนะไอ้เหี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องคุยยาวใหญ่ ฮะ ฮะ คุยยาวใหญ่ชอบมากไอ้เหี้ย ฮะ มึงเป็นไง กูชักเหนื่อยแต่กูอยากเย็ดนายหญิง กูชักเหนื่อยแต่กูอยากเดิน กูชักเหนื่อยแต่กูเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ อีดอกทองไอ้สัตว์ พอมึงคิดว่ามึงยิ่งใหญ่มากครูบาอาจารย์มึงช่วยเหี้ยอะไรมึงได้ไอ้เหี้ยครูบาอาจารย์แม่งก็โง่ไอ้สัตว์เหี้ย ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครเป็นเจ้าของไอ้เหี้ย ปลาดุกยักษ์ สวยมากชอบดิอ้าวไอ้เหี้ย ปลาดุกปลาดุกปลาดุกยักษ์ ความคิดมันพาไปไอ้เหี้ย อ้าวแม่เดินมาดูที่เนี่ยอะไรมันอยู่ในรถ เมื่อหยิบออกมาแล้วก็ต้องขอ ปิดก่อน เดินมาตรงนี้ ท่านผู้เจริญครับ โอ้ เห็นหรือยัง ที่เห็นนี่คือพลาสติก ที่แขวนผ้า มีหีมีนมเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าชนชิง ตีชิง ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่ากระเด้าคู่ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าดูดนม ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าดูดหี ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าเย็ดอีดอกทองไอ้สัตว์ เอ๊ะเนี่ยอาจารย์แดงพูดอะไรกูอ่านจากหนังสือแพทย์ เพศศึกษา ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า เลียหี ใครจะไปเลียหีหมาเลียหีคน คนเลียหีหมูหีควายกูไม่รู้แต่กูชอบ double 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 หี double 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 หี ชอบเลียหีหมาขอหีมันหอมดีชอบเลียหีแมวขอหีมันสวยดีชอบเลียหีปลาดุกชอบเลียหีไก่ว่าไงชอบเลียหีควายชอบเลียหียักษ์ ดำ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  หีมันดำดำหีดำดำ ไหีมันดำดำอีดอกทอง อีดำอีดำ หีรูเล็กๆหีมันดำดำ หีแม่งเบ้อเลยหีสักชามกาไก่ชามกาไก่ว่าไงไอ้สัตว์ไอ้สัตว์หวยยาวใหญ่หัวแม่งโต อย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะ มันดีไหม มันดีไหมไอ้สัตว์จ้าเอละแม่ ฮ่าฮ่าห้ามไม่ได้หรอกอ่ะ จ้าเอตัวเองมาอีกแล้วครับท่าน ฮ่าฮ่าห้ามไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่ามันไหมฮ่าฮ่ามันไหมฮ่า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 มันไหมฮ่าฮ่ามันไหมฮ่าฮ่ามันไหมฮ่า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 มันไหมฮ่าฮ่ามันไหมฮ่าฮ่ามันไหมฮ่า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 มันไหมฮ่าฮ่ามันไหมฮ่าฮ่ามันไหมฮ่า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 มันไหม